ไปชมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานตลาดนี่ฟื้นตัวกลับมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเกิดสัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ นำมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เมื่อวานนะคะ Modify ก็ให้สัญญาณซื้อตามมาได้นะคะ ก็ถือว่ามีน้ำหนักทางบวกมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ดีตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องปิดเหนือ หนึ่งสองศูนย์ห้า จุด ซึ่งเป็นแกลบที่เปิดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาให้ได้นะคะ ถึงจะถือว่าจบรอบการพักตัวสำหรับรอบนี้แล้วก็กลับสู่ขาขึ้นเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งสองศูนย์ห้า เนี่ยเราก็ ยังคงมุมมองของการพักตัวต่อไปนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงทางลงที่จะกลับมาสู่การ เล่นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกทุกเส้นเนี่ยก็ยังมีอยู่เช่นเดิมนะคะ แนวรับวันนี้นะคะ จุดแรกจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ถัดไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด นะคะ Stock View ในวันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว ไอ วี แอล นะคะ เมื่อวานจะเห็นว่าเครื่องมือระยะสั้นเนี่ยเริ่มทยอยกันส่งสัญญาณซื้อนะคะ ขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ยังยืนเหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line ได้นะคะ ก็คิดว่ามีโอกาสทดสอบแนวต้านนะคะจะเป็น previous high แล้วก็ตาม trend line ต่อไปนะคะ แนวรับของ ไอ วี แอล ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ต้านประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบแปดห้าสิบ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว ที เอ็ม บี นะคะ เมื่อวานก็จะเห็นขึ้นมานะคะ ตอนบ่ายๆก็ดีดตัวกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ด อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า พร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่นนะคะ ตอนตอนนี้ตัวเครื่องมือ Modify เนี่ยส่งสัญญาณซื้อแล้วก็ขยับขึ้นออกมาจากเขต Oversold ได้เล็กน้อยแล้วนะคะ แนวรับของ ที เอ็ม บี จะอยู่ที่บาทห้าสิบสองนะคะ ต้านบาทห้าสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่บาทห้าสิบค่ะ ถัดมาเป็นตัว ดี เอส จี ที นะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานก็ขึ้นแบบมี volume เหมือนกัน แล้วก็มีสัญญาณของการสะสมหุ้นจากเครื่องมือ วี เอ ดี ด้วยนะคะ เครื่องมือระยะสั้นกลับมาส่งสัญญาณซื้อพร้อมๆกันแล้ว แนวต้านเนี่ยนะคะจะอยู่แถวๆ สิบสามบาทสามสิบ นะคะ ก็ดูตาม trend line ในกราฟ หกสิบ นาทีไปนะคะ รับจะอยู่ที่ สิบสองบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ค่ะตัวสุดท้ายจะเป็นตัว เอ็น เอ็ม จี นะคะ ตัวนี้เมื่อวานก็ราคาเดินหน้าขึ้นได้อีกนะคะ แล้วก็ถ้าดูย้อนหลังไปในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะค่อยๆขึ้นช้าๆ โดยที่มี อี เอ็ม เอ สิบ วันทำหน้าที่เป็นแนวรับนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นก็ยังดีอยู่นะคะ เมื่อวานก็ยังได้แรงเหวี่ยงในกราฟราย หกสิบ นาที วันนี้น่าจะลุ้นต่อได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า ต้านบาทห้าสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ